นนท์คะถามถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยนะคะเป็น
ครับ
EP 2 So Serious Concert มีที่มาที่ไปยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ที่มาที่ไปเหรอคือก็หลักๆก็คือ feedback ก่อนแหละครับ feedback จาก
ค่ะ
EP 01อะไรเงี้ยคือจริงๆ ตอนนั้นที่เราทำ EP 01อะเรารู้สึกว่ามันคือ EP เดียวและ EP สุดท้าย อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย feedback ของหลายๆคนที่สนุกกันอะไรเงี้ยแล้วตัวผมก็รู้สึกว่าพอเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็มี passion ที่จะทำคอนเสิร์ตต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนคนจะชอบอะไรที่มันประหลาดๆแบบนี้
อ่า
ก็เลยgrooming idea กัน
อ่า
อะไรเงี้ยครับกับตัวทีมงานด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราทำในครั้งต่อไปเนี่ยเราน่าจะทำจริงจังขึ้นหน่อย
อืม
อยากได้จริงจังหน่อยผมก็เลย ถ้าจริงจังมันก็น่าจะต้อง ชื่อจริงจังไปเลย
อ๋อ
นั่นคือ EP 02ก็เริ่มต้นประมาณตรงนั้นอะไรเงี้ยครับจากธีมนั้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อย่างที่บอกอธิบายเพิ่มนิดนึงทำไมถึงต้องเป็น So Serious Concert เพราะว่าชื่อคอนเสิร์ตของนนท์เนี่ยต้องไม่ธรรมดา ครั้งแรกคือทะเยอทะยานปะ แล้วมาครั้ง
ใช่ทะเยอทะยานนะครับ
อ่า
ก็รู้สึก ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยนะที่ พี่ๆเขาเลือกชื่อคอนเสิร์ตจากผมไปอะไรเงี้ยครับในส่วนของจริงๆจังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่อยากให้มันซีเรียสขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าใช้คำว่าจริงจังเนี่ยมันจริงจัง
อ่า
แต่พอเป็นจริงๆจังๆเนี่ยม
จะมีความน่ารักได้อยู่บ้าง
ันดูไม่ค่อยจริงจังแหละซึ่งมันเป็นความย้อนแย้งบางอย่างอะไรเงี้ยครับในแบบ
อ่า
wording แค่4พยางค์อะไรเงี้ยซึ่งตัวผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะสะท้อนความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมเห็นหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นตัวกับลุ้นกับชื่อคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยก็กดดันดีครับกดดันดีในการตั้งชื่อแต่ละครั้ง
แล้ว feedback ครั้งนี้แฟนๆว่ายังไงบ้างกับ
ชื่อมาจาก
So Serious
อ๋อค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแล้วก็รู้สึกว่า happy คือผมก็ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากเพราะว่าตัวเราก็พยายามโฟกัสในตัวของ การสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ happy ในส่วนของผม
เพราะบางคนจะคิดอุ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปต้องเครียดกับนนท์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรนะ
ไปเครียดกับนนท์หรือเปล่ามาซีเรียสอะไรกัน
ไปเครียดกับ
จริงๆผมอยากให้มันซีเรียสบ้างนะเพราะว่าเหมือนกลุ่มคนดูก็มักจะบอกว่าผมไม่ค่อยจริงจังเลยกับการเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยแล้วถ้าจริงจังบ้าง จะเป็นยังไง อะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนภาพ ดาราตลกท่านหนึ่งของเราว่างั้นเถอะ
ใช่ๆผมอยากเปลี่ยนภาพด้วยผมว่าคือแก่นของคำว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเหมือนคนจะไม่เห็นคำว่าคอนเสิร์ตที่อยู่หลังชื่อในทุกๆครั้งอะไรเงี้ย ทุกคนจะมาหวังให้เราพูดอะไรเงี้ยซึ่งมันคือคอนเสิร์ตไง
อ่า
อะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยจริงจังหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าครั้งนี้เราจะพูดน้อยลง
พยายามในทุกครั้งนะจริงๆพยายามมา เราเริ่มพยายามจริงๆจังๆมาประมาณ ปีหนึ่งครับ
อ่า
ก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าพอเราอยู่ในพื้นที่ตัวเองเนี่ยในการเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวเราน่าจะจริงจังได้มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ภาวนาอยู่ครับภาวนาอยู่ให้มันจริงจังได้สักที
ความแตกต่างของ EP 01 02เป็นยังไงบ้างพอจะแบบเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
แตกต่างเหรอ ถ้าตอบแบบดีๆเลยก็ มีเยอะมากครับนู่นนี่นั่นถ้าตอบจริงๆแล้วก็คือยังไม่เล่นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนครั้งแรกครับเราก็เซตไว้ประมาณหนึ่งแล้วเราไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ในคอนเสิร์ตของเราในแต่ละครั้งที่เป็นคอนเสิร์ตของนนท์น่ะ มันขึ้นอยู่กับคนดูเป็นหลักอะ เหมือนเราก็จะเป็นคนที่เล่นแล้วเราก็จะ flexible ตามคนดูอะไรเงี้ย
ไปด้นสดเอาตรงนั้นได้ด้วยไป
ไม่เชิงด้นสดนะจริงๆมันไม่ค่อยดีนะมันไม่ค่อยดีเห็นหลายๆคนแบบพอเห็นเราทำแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะด้นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมากมันคือการว่ายน้ำแบบไม่ใส่ชูชีพอะ
อ่า
เพราะนั้นมัน ผมว่าถ้าเราไม่ด้นสดก็ดีครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือตัวผมเวลาทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นไปเรารู้สึกว่า คนดูเป็นหลัก คนดูเป็นหลักคนดูคือผู้ได้รับ อะไรเงี้ยเพราะนั้นเราแค่ตอบโจทย์เขา
แต่เสน่ห์ของนนท์อาจจะเป็นในเรื่องของความ real หรือเปล่านะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเวลาเราเห็นการ entertain ทั่วไปแบบไหวพริบเราจะดีมากเขาก็อยาก challenge เราในคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือเปล่า
เหรอฮะแม่ผมไม่เคยพอใจเลยกับการ ด้นสดของผมอะไรเงี้ย ก็หวังว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับโดยส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ณ moment ตรงนั้นอะเราสามารถทำอะไรได้ที่คนตรงหน้าเรา happy อะเราก็ happy อย่างเงี้ยใช่ใช่
แฟนๆมาดูนนท์อยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าแขกรับเชิญก็คือหลายคนก็คาดหวังเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะเป็นใครยังไงจะว้าวขนาดไหน
ใช่ครับ ในปีที่แล้วเรามี guest เยอะมาก
ใช่
เยอะมากแล้วก็ทำให้ตัวผมก็ได้มีช่วงเวลาในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ
อ่า
ทานอาหารตักบุฟเฟ่อะไรเงี้ยในช่วงที่แบบ guest เล่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบระบบนี้ ชอบระบบ
เอ้าไม่ลดเหรอ
ที่แบบ
ไม่ลดเกสเพื่อ
ไม่ลดผมว่าน่าจะ ผมชอบการได้เดินแล้วก็เลือกแบบไม่ต้องรีบ
อ่า
ได้ตักบุฟเฟ่ข้างหลังกินอะไรเงี้ยเพราะมันกินไม่ค่อยได้ช่วงคอนเสิร์ตอ่ะมันจะ
แล้วปล่อยเกตเข้าไป อ่า
ปล่อยสักกี่คนดีคะเกส
guest เหรอครับปล่อยสักกี่คนเหรอครับโอ้พูดเหมือนเป็นไม่ใช่คนเลยอะ ปล่อยสักกี่คนดีครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันตัวผมนะสำหรับตัวผมนะแต่ว่าจริงๆเราก็มี hint มีอะไรที่ใบ้อยู่แหละครับใช่ซึ่งก็เห็นแฟนๆที่เป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันกันอยู่เยอะนะครับก็
ตอนนี้ติดต่อทาบทามเขาไปยังคะ
จริงๆติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
จะมีซ้ำคนเดิมไหมหรือว่าใหม่หมดเลย
เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าหลักๆก็คือตัวหลักที่ร้องในคอนเสิร์ตอย่างนนท์ ธนนท์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมา2วันหรือเปล่า
อ๋อแล้ว
ตัวหลักไม่ใช่เราเหรอคะ
ครับ ครับคิดว่า
อยากให้เราแกล้งใบ้เพิ่มได้ไหมสำหรับ guest อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆในรูปที่เราได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้คือเราพยายามที่จะ hint หลายๆอย่างครับใช่ลงไปในนั้นก็ลองไปสืบกันดูแต่เท่าที่ผมดู feedback นะ ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
ยังไม่มีใครเดาถูกเลย
ยังไม่เราดู
ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
เพราะว่ายังไม่มีใครมานั่นแหละ
อย่างตอนแบบที่เราเป็นแบบ อะไรนะ
ยังไม่มีแขกนั่นแหละเดาไม่ถูกไม่มีแขกนั่น
ยังไม่มีใครตอบเราเลย
ใช่แล้วก็เหมือนส่วนมากก็คือไม่ค่อยอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ย
แหละ
เขากลัวนนท์หรือเปล่า
ไม่หรอกผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือหลังๆ feedback ที่เรา hint เรื่อง guest แขกรับเชิญนะครับผมประทับใจตรงที่คนดูบอกว่า ยังไงก็มาอยู่แล้ว anyway อะไรเงี้ยซึ่งตัวผมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยกดดันดีจังเลยว่ะประโยคนี้อะไรเงี้ยใช่ใช่ก็อย่างเราใบ้มันก็จะมีรูป3คนใช่ไหมเป็นมนุษย์ยืนอยู่3มนุษย์อะไรเงี้ย ผมก็ดีใจที่คอนเสิร์ตจะมีพี่ๆ3โทนมาด้วยอะไรเงี้ย
ไม่น่า spoil แล้วนะ
คนในใจเราอะ say yes หรือยัง
คนในใจของผมเหรอครับ say yes หมดแล้วนะ ในส่วนของ guest concert อะไรเงี้ย say yes หมดแล้ว
จะใบ้เพิ่มได้ไหมคะว่าเป็นใคร
อ๋อ นี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม แล้วมันจะเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะฮะเนี่ย
อ๋ออยากเซอร์ไพรส์
ใช่ผมว่าหลักๆก็คือความสนุกของ EP ที่แล้วคือการที่คนไม่รู้ว่ามี guest อะไรบ้างอ่ะ
อืม
ใช่ เพราะนั้นผมว่าผมก็อยากให้มันสนุกไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ผมว่าบางทีในการที่เราดูมหรสพแล้วเราไม่รู้อะไรบ้างอ่ะ
เออ
มันดี
มหรสพ
มันดีโอ้ยไม่มีใครใช้แล้วเหรอครับ
เท่ดีค่ะเท่ดี
มหรสพครับมหรสพครับ
เป็น Impact Arena ค่ะ ความรู้สึกตอนที่รู้ว่าเคาะละ Impact
สเกลมันใหญ่กว่าเดิม
สเกลมันใหญ่ขึ้น
สองรอบด้วยเนี่ย
ผมว่าทีมงานก็ดูสนุกอะไรเงี้ย เพราะว่าจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นที่เล็กกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังเอาสลิงไปโหนได้เลยอ่ะนึกภาพไหมเพราะนั้นผมว่าในการขยายมาที่
เออ
Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยก็น่าจะมีไอเดียที่มันพิเรนพิเรนอยู่จากในทีมของ production อะไรเงี้ย เพราะนั้นตัวผมก็แค่รู้สึกผมก็สนุกไปกับมันเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ในความรู้สึกผมเหรอกดดันไหมมันกดดันอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็มีความรู้สึกที่มันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้น โดยส่วนตัวผมผมรู้สึกผมชอบเล่นในที่ที่มันกำลังพอดีพอดีอ่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าโดยส่วนตัวถามว่าคุ้นที่ไหนมากสุดในปีที่แล้วเราก็เล่น Impact Arena มาหลายรอบมากเป็น guest concert เป็นอะไรไปแจมไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ากับการเรารู้สึกเราคุ้นชินกับที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็หวังว่าแฟนๆจะมากัน
มันมีความ proud ไหมแบบโอ้โหเราเป็นคน
ไม่มีเลยครับ ไม่มีความ proud อะไรใด ๆ เลย มันเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากอะสำหรับทีมงานและผมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่แฟนๆก็ดีใจไงอย่างน้อยก็มีพื้นที่มากขึ้นในการที่จะได้เสียงในการรองรับ
ใช่แต่หลักๆคือเราเล่นที่นั่นเพราะว่า feedback ของคนดูด้วยว่าจัดที่ที่ใหญ่กว่านี้ ขอที่ที่ใหญ่กว่านี้ ก็ในตอนนี้ก็เราก็สนองให้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงก็อยากให้มากัน เพราะว่าชนหลายคอนเสิร์ตเลยช่วงนั้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมานนท์ปล่อยเพลงแบบเยอะมากๆเลยเราจะได้เห็นการเอาเพลงเก่าๆของนนท์มา
ใช่ใช่
rearrange หรือว่าทำใหม่บ้างไหม
เพลงเก่ามา rearrange เหรอจริงๆผมชอบ cover ตัวเองอยู่แล้วเรื่อยๆนะผมชอบ cover ตัวเองนะ เพราะว่าตัวผมก็รู้สึกแบบเพลงที่ผมเล่าบางทีผมอยากเล่าในหลายๆมิติอะไรเงี้ยครับก็ในส่วนคอนเสิร์ตนี้ก็น่าสนใจถือเป็น choice น่าสนใจเดี๋ยวผมไปจดไว้แป๊บนึงยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะ
เพลงลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ลูกทงลูกทุ่งด้วย คุณพ่อผมชอบมาก
อ่า
อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องตามเคลียร์ลิขสิทธิ์เหมือนกันครับ ใช่ใช่ใช่
อย่าง สองวันอะเพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใช่ไหมที่บอก
เพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใน
อืม
EP 01ครับ เรา guest ไม่เหมือนกัน
อืม
อ่า
อืม
ใช่ มันไม่ใช่กิมมิคหรืออะไร guest คิวไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แค่นั้น
ก็สลับกัน
แล้วครั้งนี้
แล้วครั้งนี้ล่ะ
แล้วครั้งนี้อ่ะ
2วันจะต่างกันยังไงบ้าง
ผมว่าถ้าต่างกันก็ดีนะ
อืม
อืม
เหมือนเรายังไม่ค่อยรู้อะไรอะเนาะ
จริง ๆ รู้นะ แล้วก็พูดไม่ได้ด้วย
อ๋อ ก็เลยต้องแบบว่านิดนึงระวัง
แต่ผมว่ามันเป็น pattern ที่น่าสนใจกับการสลับ guest ไปเรื่อยๆ
เออหรือสลับเพลงนะ
หรือแบบเอา guest มาเป็นตัวหลัก
เออ
นึกภาพไหมเอา guest มาเป็นตัวหลัก แล้วจู่ๆผมขึ้นไปอ้าวแขกพิเศษนนท์ธนนท์อย่างเงี้ย ในคอนเสิร์ตนนท์ EP 02อ่ะ ก็เซอร์ไพรส์ดี หรือเราเอา guest ที่เป็นนักร้องมาขึ้นมาเราก็ไม่ให้ร้อง ถึงจะเซอร์ไพรส์เราเอานักร้องมาแล้วร้องเพลงมันก็ไม่เซอร์ไพรส์
นนท์พูดถึงบัตรราคาคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตราคาเข้าถึงง่ายด้วยใช่ไหม
ราคาดีมากใช่ไหมฮะ พึงพอใจทุกท่านนะครับสำหรับทุก feedback นะครับ อยากจัดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อยากได้บัตรที่ถูกลงด้วยนะครับทั้งที่ที่ใหญ่ขึ้นคือแพงขึ้นนะครับ ตัวผมพยายามทำให้มัน เข้าถึงง่ายครับ เพราะว่าอย่างตัวเราในช่วง ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะจำกัดงานมากขึ้น แล้วก็ได้เจอแฟนๆน้อยลง แต่ว่าในขณะเดียวกันเรายังได้เจอความหลากหลายของแฟนๆที่เป็นเด็กๆเลย ที่เป็นแบบผู้ใหญ่เลย ไม่ว่างอีก พอโตขึ้นก็ไม่มีเวลาเด็กก็ไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำราคาบัตรที่มันทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เพราะว่าให้เงินตรงนั้นมันไปอยู่กับการเดินทางหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่เราได้รับ feedback คือมีหลายๆคนมาจากต่างจังหวัด บางคนมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เอาเงินตรงเนี้ยไปใช้กับการเดินทางก็ดี ซึ่งเดินทางสนุกอยู่แล้วบ้านเรานะ ก็แล้วก็เรื่องของโรงแรมที่พักอะไรเงี้ยกับหลาย ๆ คนเพราะว่าเหมือนพอเราไปเล่นตรงนั้นมันก็ต้องไปอยู่แถวนั้นนะใช่ไม่งั้นมันก็ค่อนข้างติดพอสมควร
แต่คอนเสิร์ตนนท์นี่คือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีดวงด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ใช่เรามีแนะนำไปมูที่ไหนเป็นพิเศษไหม
คาถาไหมคะ
มีคาถามีอะไรอย่างนี้ไหม
คาถาอะไรที่พี่ต้องสวดก่อนกดบัตร
โอ้โห ผมไม่ไหว้อะไรเลย ผมไหว้แม่อย่างเดียว เวลาที่แบบ แม่หงุดหงิดผมอะไรเงี้ยใช่
พระในบ้านอะไรอย่างนี้
เป็นพระในบ้าน เป็นพระในใจ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่า ขอให้ทุกคนโชคดีอ่ะ
เออ
ผมอยากเจอทุกคนอยู่แล้วแหละ แล้วก็เท่าที่ดู feedback คือเราจัด2รอบเพื่อให้มันแบบเยอะที่สุดอะโซเอาหรือไม่โซเอาแล้วแต่อยากให้คนที่อยากมาได้มา ผมคิดประมาณนั้นนะ เพราะว่าการทำคอนเสิร์ต EP ในแต่ละ EP จุดมุ่งหมายหลักคือการที่เราได้เจอคนดูของเรา
ถ้านนท์มีโอกาสได้เล่นเครื่องดนตรีสักหนึ่งเครื่องนนท์อยากเล่นอะไรคะ
ใน
สักหนึ่งเครื่องเหรอครับ พี่ๆอยากเห็นเครื่องอะไรอ่ะ
ระนาดเอกอะ
ระนาดเอกเลย
ไม่มีใครนึกถึงอังกะลุงเลยเหรอ
อังกะลุงต้องเป็นวงไง
ยืนเป็นแผงเลยเอา guest มายืนเป็นแผง แล้วก็ทำเสียงอังกะลุงแต่ละเสียง
อุ้ยได้นะเอาเกสมาสลับคนละโน้ตเลย
ได้ไม่ห้ามกันเลยเหรอหรือว่าไง
คนไทยไปเรื่อย
อยู่กันเกือบร้อยเลยนะเนี่ยเราไม่ห้าม
ก็ไหนๆก็มาเขาว่ามา
นั่นแหละ
คือผมว่าก็
หอรสพ
ต้องดูอย่างใน EP 01เราเล่นเปียโนไปอะไรเงี้ย ก็ ทุกคนดูงง
อ่า
ใช่ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในเหนือสิ่งอื่นใดคือผมรู้สึก พอเราทำตัวโชว์ไปเรื่อยๆอะเราจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยท้ายที่สุดมันขาดอะไร เหมือนเราทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอะแล้วเราก็มาปรุงใหม่อยู่ดีอะ ใช่
ในส่วนของการเตรียมความพร้อมร่างกายของเราแล้วที่บอกว่าสเกล สถานที่ก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สองรอบแล้วมันก็อะไรหลายๆอย่างเราต้องเพราะงานนนท์ก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละ
ใช่ ใช่ครับใช่งานหลังบ้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยครับถึงแม้จำกัดแล้วก็ยัง
ต้องมีการดูแลเตรียม เออนั่นน่ะ
ตารางหนักอยู่
เราต้องทำยังไงมันจะได้ไหว
ผมว่ามันการที่เราเล่นที่ใหญ่อะครับโดยเฉพาะ Impact Arena เมืองทองธานีอะมัน challenge กับสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกาย ก็ตัวผมนะณปัจจุบันที่เราเริ่มจำกัดมากขึ้นอะเราก็ฟื้นฟูเรื่องของร่างกายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็การอยู่กับพ่อแม่
อืม
อยู่ที่บ้าน อยู่กับคนที่เราคุ้นเคยอะมันก็ฟื้นฟูจิตใจเราดี ผมมองว่าผมค่อนข้างพร้อมมาก กับ EP 02 นี้อะไรเงี้ยในส่วนของปัจจัยตรงนี้
ก็คือไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องของสภาพร่างกายหรือเสียงบางคนก็จะห่วงว่าเดี๋ยวมันจะ
เออใช่ ใช่ไม่รู้เป็นไรเสียงจะไม่ดีขึ้นมา
ในช่วงใกล้ๆ
เวลาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออมันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่งอะที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ใช่แค่กับผมอะก็ต้องพยายามก้าวข้ามให้ได้อะเพราะนั่นก็คือหน้าที่หนึ่งของเราอะ
เราก็เลยเอา guest มาถมเพื่อจะได้รักษาเสียงเราไว้
เพื่อจะได้รักษาเสียงใช่ในขณะที่ guest ขึ้นเราก็มีการส่องกล้องอยู่หลังเวที
อ๋อ
ใช่ดูเสียงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาพูดถึงเพลงของนนท์บ้างดีกว่า
ขอบคุณมากที่เปลี่ยนเรื่องครับ
ตอนนี้เพลงของนนท์ก็คือฮิตมากต่างชาติก็คือนำไปร้องเนาะคุณฟูจิก็
สาธุครับ
อ่า
นำไปร้องในคอนเสิร์ตของเขาด้วยรู้สึกยังไงบ้างอืม
ได้ฟังได้เห็น
ได้เห็นแล้วก็ยังกรี๊ดไว้อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวผมจริง ๆ ก็ขอบคุณแบบทุกๆศิลปินแหละครับ ที่เดินทางมาที่ไทยต่างประเทศ หรือว่าบางคน cover ลงโซเชียลมีเดีย ที่ไม่ใช่คนไทยเลยอะ
อืม
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ ยากเป็นอันดับต้นๆในโลกเลยอะมันมีวรรณยุกต์มีสระมีอะไรเงี้ยแล้วการที่เราพยายามทำภาษาไทยให้มันออกเสียงได้ง่าย หรือว่ามีความสากลมากขึ้นนะครับ
อ่า
มันก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนว่าฝรั่งรู้สึกว่าเพลงโต๊ะริมมันร้องง่าย เพราะการออกคำที่มันไม่ได้
อ่า
ชัดมาก ซึ่งในฝั่งของหลายๆคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันคือความ fluent อะความแบบลื่นไหลของภาษาของเมโลดี้อะไรเงี้ย
ตอนที่เห็นครั้งแรกเราคิดว่าหูเพลงเรามันดังไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมใช่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราก็ ไม่ได้คาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยพอมันได้รับมันก็เลยประทับใจ
แล้วอย่างตัวนนท์เองมีรู้ได้ติดตามผลงานตัวคุณฟูจิเป็นการส่วนตัว
ได้ดูได้ดูได้ดู ผมก็ตอนแรกเขาก็บอกว่า เออเนี่ยเขามาร้องนะ เป็นศิลปินญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ยผมเคยได้ยินเพลงหมัดซงหลีอะ
มาซิลิมาซิลิ
ใช่ ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าอ๋อคนที่ร้องหมัดซึงหลีเนี่ย เงี้ยใช่แล้วก็ประทับใจครับแล้วเขาเล่นแบบ full song แกะละเอียดเลยอะไรเงี้ย
เพราะแฟนๆก็คิดไปไกลไงอู้จะมีโอกาสได้มา
ก็ยิ่งประทับใจ
collab กันไหมอะไรอย่างนี้
โอ้โหเหรอฮะ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทันเลยครับงานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทัน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับเพลงโต๊ะริมของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าจริงๆมันก็เราได้ feedback จากทางญี่ปุ่นอยู่เยอะอะไรเงี้ยแฟนๆที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมไม่คิดเลยว่าเราจะมีเยอะขนาดนั้นน่ะใช่เขาก็มีมาหาดูมาฟังเพลงอื่นๆของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าดนตรีมันพาเราไปไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากปีนี้ที่เราก็ได้เล่นต่างประเทศเล่นอะไรก็สนุกอยู่แล้ว
นนท์มีงานเยอะขนาดนี้ ในปีนี้มีอะไรที่อยากจะทำหรือว่ากำลังจะมีอีกบ้างนอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้
อยากทำอะไรอีกเหรอครับตอนนี้ ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตนะณปัจจุบันตอนนี้ อยู่กับพ่อแม่ อยู่บ้านแล้วก็มีเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมที่เรารัก
ใช่ใช่อย่างหลายๆไอเดียในตอน EP 01อ่ะเราก็ได้มาจากเกมที่เราเล่น มาต่อยอดกับมันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราทำงานหนักมาตลอด10ปีอะไรเงี้ยเข้มข้นมากใน5ปีแรกเข้มข้นไปอีกใน3ปีถัดมา2ปีที่ผ่านมาเราเหมือนได้คูลดาวน์แล้วก็มีหลายอย่างที่มันตกตะกอนขึ้นในโลกที่มัน วิวัฒนาการไปไกลมากเราได้เห็นโลกใบเก่าของพ่อแม่ที่แบบพูดคุยอะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย
เป็น10 ปีที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆมันมาไกลเกินฝันขนาดไหนสำหรับตัวเรา
ตั้งแต่ได้เป็นนักร้องแล้วนะก็เกินฝันแล้วนะเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราน่าจะเป็นนักร้องไม่ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราแค่อยากร้องเพลงไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้แค่อยากร้องเพลงก็ได้อะไรเงี้ยคิดแค่นั้นนะครับเพราะนั้นถามว่าแบบมันเกินฝันมาแค่ไหนมันเกินฝันมานานมากแล้วมันเกินฝันมา11ปีแล้วอะ
แล้วมันมีฝันอะไรที่มากกว่านี้ไหมที่รู้สึกว่ายังอยากจะเป็นโกลที่อยากจะไปให้ถึงให้ได้
โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีฝันที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นผมรู้สึกผมเดินในแต่ละก้าวให้ดีอะเดินให้เต็มเท้าเดินให้มั่นใจอะไรเงี้ยแค่นั้นค่อยๆไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อยู่ทำงานในวงการนี้มา10ปีแล้วอะไรเงี้ยครับจากตอนนั้นที่แบบอ๋อมันคืออะไรเนี่ยวงการบันเทิงมันคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
กับคำที่แฟนๆยกให้เราอะคือมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมืออาชีพจริงๆเป็นศิลปินจริงๆที่ใช้คำนี้ได้แบบโดยแบบ complete เลยอย่างเงี้ยเหมือนเป็น
โอ้
entertainer เรารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้เพราะว่าด้วยวัยเราก็ถือว่ายังแบบเด็กอยู่เลยแต่ได้คำนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็ ใช่ครับรู้สึกว่าผมยังเด็กอยู่เลยคือผมก็ยัง20กว่าๆอยู่เลยอะไรเงี้ยยัง ไม่ใช่แค่เป็นแฟนอะเราไปงาน award ล่าสุดงานแบบที่เป็นศิลปิน ชื่อใหม่ๆที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัวกันมาอายุเท่าๆกับเราเลยแต่ว่าเหมือนเราแก่กว่าเขาเป็น10 ปีอะ
เรากดดันเราเจ็บปวดตรงนี้
ผมตกใจมาก ผมแบบ คุณผมรุ่นเดียวกับคุณเลยนะ
เออ
คุณไม่ต้องไหว้แบบหาระดับอย่างเงี้ย คุณ คุยเป็นเพื่อนกันได้เลยเราอยากเป็นเพื่อนเขาเราเหงาอะนึกออกไหมที่ผ่านมาเราอยู่กับรุ่นพี่มาตลอดแล้วพอ generation นี้ก็จะเป็นการ rotate แล้วไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือตัวของศิลปินอะมา gen ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะและไอ้คำนี้แหละคำว่ามืออาชีพเขามากประสบการณ์เนี่ยทำให้เราแบบไม่มีเพื่อนสักทีอะ อะไรเงี้ยก็รู้สึกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้เราก็คือความเคารพเขาให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพ เขาซึ่งนั่นมันก็เป็น หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณมากเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำงานโดยที่เราไม่เคยทำงานแบบสุกเอาเผากินอะ
อ่า
เราพยายามทำงานแบบ ให้มันดีที่สุด
อืม
เรามีปัญหาอะไรที่แบบเราสามารถแชร์ได้ด้านหน้าเราก็จะแชร์ ทีมงานเดี๋ยวนึงนะครับรอขยับนู่นนี่นั่นเราบอกตรงๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันผมโชคดีด้วยมั้งที่คนดูแบบ open กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นฮัลโหลว่ายังไง
เออ
เรียบร้อย
แสดงว่าคำนี้มันเป็น push มากกว่าที่จะเป็น pressure สำหรับเราใช่ไหม
สำหรับผมไม่เคยรู้สึกถึงความแบบ pressure ที่มันกดอ่ะผมรู้สึกว่าเรานักร้องเราก็ร้องให้ดี เราไปโชว์เราก็โชว์ให้ดี มัน simple แค่นั้นน่ะเหมือนเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำงานกันให้ดี ก็ทำงานกันดีทำงานร่วมกับใครก็ทำงานร่วมกันให้ดี อะไรเงี้ยซึ่ง11 ปีแล้วครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกมากแล้วก็เรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่เราไม่เคยทำงานมักง่าย
ซึ่งนนท์ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องๆ
ครับกดดันมาก
แล้วด้วย
กดดันมากกดดันมาก ชื่นชอบในระดับที่พอดีครับ ใช่เห็นหลายๆคนแบบ ชื่นชอบมากอะไรเงี้ยผมก็แบบเกรงไปด้วยอ่ะเพราะแบบตอนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ว่าเขาชอบเราอ่ะเรากำลังแบบนั่งลวกกาแฟอยู่นะมา มันเอ๊ะเขาชอบเรายังไงวะอะไรเงี้ยเรานั่งคนกาแฟอยู่เลยอ่ะ ก็แต่ถือว่าก็เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างตัวเราเองก็เดินตามรอยมากับพี่ๆครับที่เขาทำดีๆกันมาที่เขาตั้งใจกันมาเราเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาซื่อสัตย์กับงานตัวเองเขามุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาจะทำ อะไรเงี้ยในมุมของตัวผมเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็น big dream แบบว่าจะไปถึงจุดนั้นจะไปถึงจุดนี้ผมเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยผมดูขั้นต่อไปแค่นี้ผมอาจจะไม่ได้ดูแบบ ปลายทางอะไรเงี้ยใช่เพราะสำหรับตัวผมก็มันเกินฝันมาอยู่แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้มันจะไปต่อแค่ไหนก็ได้มันอยู่ที่เราอะไรเงี้ย
อืม ได้เวลาฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบ so serious แล้วค่ะ
ครับ โอ้โห ผมลืมแล้วนะฮะ Mitsubishi Electric Mr. Slim นะครับ Present นะครับ นน EP 02 นะครับ So Serious จริง ๆ จังๆ คอนเสิร์ตนะครับ นี่เป็นการกลับมานะครับใน EP 02 อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้น ใหญ่มากขึ้น นั่งได้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยามากขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็ EP 02 นี้ครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาสนุกกัน เหมือนใน EP ที่แล้ว EP 01 ขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับทุกๆการตอบรับทั้ง EP 01 แล้วก็ EP 02 ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็มาเจอกันได้ครับ เราเล่นคอนเสิร์ตถึง 2 เดือนด้วยกันนะครับ
เล่น2 เดือนเลย
2 เดือนนะฮะ เราเล่น 2 เดือนนะครับ แต่วันละเดือนเท่านั้นเอง หรือเดือนละวันเท่านั้นเองนะครับ เราเล่นวันแรกนะครับก็คือ 30 กันยานะครับ 30 กันยา นั่นคือเดือนแรกนะฮะ เราเล่นเดือนถัดไปเลยฮะ ก็คือวันที่ 1 ตุลานะครับ 2 รอบการแสดงด้วยกันนะครับ คิดว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะปวดหลัง
เราดักคอไปเลยแล้วเนี่ย
ใช่ผมพยายามดักคอให้ทีมงานได้ยินด้วยว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับอะไรเงี้ยใช่เพราะรอบที่แล้วก็คือขึ้นสลิงไม่เคยสบายใจเลย ใช่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้มาสนุกกันครับ 30 กันยาแล้วก็ 1 ตุลานะครับ ก็บัตรราคามีตั้งแต่ 5,000 ครับ 4,500 4,000 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,800 บาทนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ย่อมเยาไหมนี่ โอ้โหหืออือกันแบบรายการครัวคุณต่อยเลย
ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ที่ The Concert Application นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็วันนั้นไปสนุกกันครับ กดให้ได้นะครับ
ถ้าโซเอารอบหน้า EP 03ราชมังไหมคะ
ผมว่าผมจะขายบัตรวิ่งนะ ให้วิ่งดูอ่ะ แล้วใครเหนื่อยก็ take out ออก tap out ออกไปเลย ที่เหลือวิ่งดูหน้าที่ของเวทีก็คือหมุน คุณอยากดูให้ทันข้างหน้า คุณต้องวิ่งให้ทัน ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นมหกรรมของการ cardio ที่ดีมากๆอ่ะ ผมอาจจะ cross กับพี่เบเบ้ก็ได้ทำที 25 ด้วยก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรนะจากประโยคเมื่อกี้นี้ขอบคุณมากครับ
โอเคไหมจ๊ะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
เนาะ